สวัสดีผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราต่อไปนี้คือช่วงสรุปสถานการณ์สำคัญ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีข้อมูลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความมั่นคงในภูมิภาคอย่างรุนแรงเมื่อปรากฏรายงานเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ปริมาณมหาศาลเข้าสู่กรุงพนมเปญท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่เพิ่งผ่านข้อตกลงหยุดยิงไปได้ไม่นาน รายงานดังกล่าวระบุถึงเที่ยวบินลักษณะพิเศษซึ่งมีเส้นทางการบินซับซ้อนผ่านหลายประเทศก่อนจะมาลงจอดที่สนามบินในกรุงพนมเปญโดยมีการกล่าวถึงน้ำหนักบรรทุกที่สูงถึง ยี่สิบแปด ตันซึ่งถือเป็นปริมาณที่ผิดปกติอย่างยิ่งสำหรับช่วงเวลานี้ข้อมูลนี้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ติดตามสถานการณ์เนื่องจากเกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดทางทหารระหว่างสองประเทศยังไม่คลี่คลายและในขณะที่ประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าการหยุดยิงจะนำไปสู่ความสงบแต่ความเคลื่อนไหวเบื้องหลังกลับสะท้อนภาพที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงในเวลาเดียวกันกองกำลังตามแนวชายแดนยังคงอยู่ในสภาพพร้อมรบมีการเสริมกำลังการซ่อมแซมเส้นทางยุทธศาสตร์และการตรึงพื้นที่สำคัญอย่างต่อเนื่องไม่มีสัญญาณของการผ่อนคลายหรือการถอนกำลังคำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่ออะไรและกำลังส่งสัญญาณถึงทิศทางใดของสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาครายละเอียดทั้งหมดและเบื้องลึกของข้อมูลชุดนี้ เราจะไล่เรียงและวิเคราะห์กันต่อไปข้อสงสัยเที่ยวบินลับขนอาวุธหนัก ยี่สิบแปด ตันสัญญาณเตือนใหม่ท่ามกลางความตึงเครียดชายแดนในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนเพิ่งผ่านข้อตกลงหยุดยิงและหลายฝ่ายเริ่มเชื่อว่าความตึงเครียดอาจคลี่คลายลงกลับปรากฏข้อมูลใหม่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงต่อการประเมินด้านความมั่นคง เมื่อมีรายงานเกี่ยวกับเที่ยวบินลักษณะพิเศษที่ถูกระบุว่ามีความเชื่อมโยงกับการขนส่งยุทโธปกรณ์ปริมาณมหาศาลเข้าสู่กรุงพนมเปญข้อมูลนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในแวดวงความมั่นคงเนื่องจากเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง และทำให้คำถามเรื่องเจตนาที่แท้จริงของการหยุดยิงกลับมาเป็นที่ถกเถียงอีกครั้งซึ่งในลำดับต่อไปเราจะพาผู้ชมค่อยๆทำความเข้าใจกับที่มาของข้อมูลชุดนี้และนัยสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอย่างเป็นขั้นตอนแหล่งข่าวระบุว่าเที่ยวบินดังกล่าวถูกยืนยันว่าเป็นเที่ยวบินจากประเทศเบลารุสโดยมีเส้นทางการบินที่อ้อมผ่านหลายประเทศก่อนจะมาลงจอดที่สนามบินในกรุงพนมเปญพร้อมกับน้ำหนักบรรทุกที่ถูกกล่าวถึงว่าสูงถึง ยี่สิบแปด ตันซึ่งถือเป็นปริมาณที่ผิดปกติอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ รายละเอียดดังกล่าวสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ติดตามสถานการณ์เนื่องจากการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ในห้วงเวลาหลังการหยุดยิงย่อมสะท้อนถึงความเป็นไปได้ของการเตรียมการบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และประเด็นนี้เองจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจภาพรวมที่กำลังคลี่คลายต่อไป ความน่ากังวลไม่ได้อยู่เพียงที่ปริมาณหรือเส้นทางของเที่ยวบินเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่ช่วงเวลาที่ข้อมูลนี้ปรากฏขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับรายงานจากพื้นที่ชายแดนที่ยังคงพบกิจกรรมทางทหารเป็นระยะ แม้จะไม่มีการปะทะขนาดใหญ่ แต่ยังมีเสียงปืนเล็กและการเคลื่อนไหวของกำลังพลในบางจุดทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการหยุดยิงอาจเป็นเพียงการลดระดับความรุนแรงชั่วคราว มากกว่าจะเป็นการยุติความขัดแย้งอย่างแท้จริง และในลำดับถัดไปเราจะขยายภาพให้เห็นชัดขึ้น ว่าความเงียบในสนามรบอาจกำลังปกปิดอะไรบางอย่างไว้ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกกล่าวถึงควบคู่กับเที่ยวบินลักษณะนี้ คือการมีส่วนเกี่ยวข้องของทหารรับจ้าง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารอธิบายว่าเป็นกำลังที่ทำงานตามสัญญาและผลตอบแทน ไม่ได้ผูกพันกับอุดมการณ์หรือการปกป้องดินแดน การใช้กำลังลักษณะนี้มักต้องพึ่งพาการจัดหาอาวุธ ผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ และมักปรากฏในสถานการณ์ที่ความขัดแย้งยืดเยื้อหรือมีข้อจำกัดด้านกำลังภายใน ซึ่งในประเด็นนี้เราจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าทำไมชื่อของทหารรับจ้าง จึงถูกหยิบยกขึ้นมาพร้อมกับข่าวการขนส่งยุทโธปกรณ์ครั้งนี้ การพูดถึงการจัดหาอาวุธผ่านช่องทางไม่เป็นทางการ ยังนำไปสู่ประเด็นของตลาดมืดอาวุธ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีอยู่จริงในระดับนานาชาติ และเคยปรากฏบทบาทในหลายความขัดแย้งทั่วโลก การเชื่อมโยงดังกล่าวไม่ได้เป็นการกล่าวหา โดยปราศจากบริบท แต่เป็นการสะท้อนรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่ขัดแย้งอื่น ๆ และเพื่อให้ผู้ชมเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะนำประเด็นนี้ไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์ทางทหารในพื้นที่ชายแดน ซึ่งยังคงเป็นตัวแปรสำคัญของเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดร่วมกัน ทั้งข้อมูลเที่ยวบิน การเคลื่อนไหวของกำลังพล และบรรยากาศหลังการหยุดยิง จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ยังคงเปราะบาง และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แม้จะยังไม่มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ ว่าการขนส่งดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อการใด แต่เพียงการปรากฏของข้อมูลในช่วงเวลานี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้หลายฝ่ายต้องกลับมาประเมินความเสี่ยงใหม่อีกครั้ง และจากจุดนี้เราจะพาผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิด เพื่อทำความเข้าใจว่าฝ่ายไทยกำลังเตรียมรับมือกับความเป็นไปได้ใดบ้าง ในลำดับถัดไป หลังหยุดยิงชั่วคราว การตรึงกำลังเข้มและจุดเสี่ยงที่อาจปะทุการรบระลอกใหม่ ตามแนวชายแดน แม้ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลบังคับใช้มาแล้วระยะหนึ่ง และมีการส่งคืนเชลยศึกตามข้อตกลงอย่างเป็นทางการ แต่ภาพที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนกลับ ไม่ได้สะท้อนถึงความผ่อนคลายอย่างที่หลายฝ่ายคาดหวัง กองกำลังฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังในระดับสูง พร้อมรักษาความพร้อมรบในพื้นที่ยุทธศาสตร์ตลอดแนวชายแดน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการประเมินภัยคุกคาม ยังคงอยู่ในระดับที่ไม่อาจวางใจได้ และในลำดับถัดไป เราจะพาผู้ชมทำความเข้าใจว่าการตรึงกำลังเช่นนี้ มีเหตุผลและบริบทอย่างไร รายงานจากพื้นที่ระบุว่าในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา มีการเร่งดำเนินการของหน่วยทหารช่างในการเคลียร์พื้นที่ และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ถูกมองว่าละเมิดอธิปไตยของไทยมาเป็นเวลานาน หลายทศวรรษ การปฏิบัติการดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือกดดันในเชิงพื้นที่ ซึ่งถือเป็นบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ในอดีต และประเด็นนี้เองจะนำไปสู่การทำความเข้าใจยุทธวิธีที่ทั้งสองฝ่ายอาจเลือกใช้ในระยะต่อไป ในขณะเดียวกันการวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลด้านความมั่นคง ได้ชี้ให้เห็นว่าแม้การปะทะรอบก่อนจะสิ้นสุดลง แต่ยังมีหลายพื้นที่ที่ผลของการรบยังไม่เด็ดขาด บางจุดฝ่ายไทยสามารถผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามออกไปได้ แต่ยังไม่สามารถสถาปนาแนวป้องกันอย่างถาวร เนื่องจากข้อจำกัดด้านกำลังและสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง หากเกิดการปะทะระลอกใหม่ในอนาคตอันใกล้ พื้นที่หลายแห่งตามแนวชายแดนถูกจับตามองว่าอาจกลายเป็นจุดปะทุของการรบรอบต่อไป โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นที่สูง และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ การครอบครองหรือสูญเสีย พื้นที่เหล่านี้ไม่ได้ส่งผลเพียงในเชิงพื้นที่ แต่ยังส่งผลต่อขวัญกำลังใจ และเส้นทางการส่งกำลังบำรุง ซึ่งเป็นหัวใจของการทำสงครามในพื้นที่ภูเขา และจากจุดนี้เราจะขยายภาพให้เห็นชัดว่าทำไมบางพื้นที่ จึงถูกมองว่าเป็นกุญแจของสถานการณ์ทั้งหมด หนึ่งในปัจจัยที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง คือเส้นทางการส่งกำลังบำรุงที่ยังคงถูกใช้งานได้ แม้จะเคยถูกโจมตีและเสียหายไปก่อนหน้านี้ การซ่อมแซมและฟื้นฟูเส้นทางเหล่านี้ทำให้ฝ่ายที่ยังสามารถควบคุมเส้นทางได้ ยังคงมีศักยภาพในการเคลื่อนย้ายกำลังและยุทโธปกรณ์ขึ้นสู่พื้นที่สูง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่อาจมองข้าม และประเด็นนี้จะเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงของการรุกหรือการตอบโต้ในอนาคต การประเมินสถานการณ์ยังชี้ให้เห็นถึงความท้าทายด้านภูมิประเทศ โดยหลายพื้นที่เป็นป่าภูเขาไม่มีถนนเข้าถึงอย่างสะดวก การตัดถนนหรือเปิดเส้นทางใหม่ จึงกลายเป็นภารกิจที่มีความสำคัญสูง เพราะไม่เพียงช่วยให้การเคลื่อนย้ายกำลังทำได้รวดเร็วขึ้น แต่ยังเป็นเงื่อนไขสำคัญในการรักษาพื้นที่ที่ยึดได้ หากไม่สามารถสนับสนุนทางโลจิสติกได้อย่างต่อเนื่อง การครอบครองพื้นที่ก็อาจเป็นเพียงชั่วคราว และประเด็นนี้จะส่งผลต่อการวางแผนระยะยาวของทั้งสองฝ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากพื้นที่หลักในแนวชายแดนตอนกลางแล้ว พื้นที่อื่นในความรับผิดชอบของหน่วยต่างๆ ก็ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด แม้บางจุดจะยังไม่มีรายงานการปะทะโดยตรง แต่การเคลื่อนไหวของกำลังพล และการยึดพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ ก็สะท้อนว่าการเตรียมพร้อมยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ความเงียบในบางพื้นที่จึงอาจไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย หากแต่เป็นช่วงเวลาของการจับจังหวะ และรอคอยโอกาส ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไป ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง การหยุดยิงในครั้งนี้อาจเป็นเพียงช่วงเวลาสำหรับทั้งสองฝ่าย ในการปรับกำลังเติมเสบียง และประเมินบทเรียนจากการปะทะที่ผ่านมา การที่ทั้งสองฝ่ายยังคงเสริมกำลังในเวลาเดียวกัน จึงทำให้โอกาสของการเผชิญหน้าอีกครั้ง ยังไม่ถูกตัดออกจากสมการ และจากจุดนี้ เราจะเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดไปสู่การวิเคราะห์เชิงลึก ว่าสถานการณ์หลังหยุดยิงกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางใด การหยุดยิงเชิงยุทธวิธีกับสัญญาณการเตรียมการที่ยังไม่สิ้นสุด เมื่อพิจารณาสองประเด็นข่าวควบคู่กัน ทั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการขนส่งยุทโธปกรณ์ปริมาณมหาศาล และการตรึงกำลังอย่างเข้มข้นตามแนวชายแดนหลังการหยุดยิง จะเห็นได้ว่าภาพรวมของสถานการณ์ไม่ได้สะท้อนถึงการคลี่คลายความขัดแย้งอย่างแท้จริง แต่กลับชี้ให้เห็นถึงลักษณะของการหยุดยิงเชิงยุทธวิธี ซึ่งมักปรากฏในความขัดแย้งที่ยังไม่ถึงจุดยุติ ในทางการทหารการหยุดยิงไม่ได้หมายความว่าความเสี่ยงจะลดลงเสมอไป หากแต่ในหลายกรณี การหยุดยิงคือช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายใช้สำหรับการประเมินกำลัง การซ่อมแซมความเสียหาย และการปรับแผนรับมือกับสถานการณ์ถัดไป โดยเฉพาะในกรณีที่การปะทะก่อนหน้านั้นยังไม่สามารถตัดสินผลได้อย่างเด็ดขาด ข้อมูลจากทั้งสองข่าวสะท้อนให้เห็นว่าหลังการหยุดยิง กิจกรรมด้านโลจิสติกกลับมีความสำคัญมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมเส้นทาง การเปิดทางยุทธศาสตร์ หรือการรักษาพื้นที่สูงสำคัญ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยพื้นฐานของการทำสงครามสมัยใหม่ ซึ่งไม่ได้วัดกันเพียงจำนวนกำลังพลหรืออาวุธหนัก แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการสนับสนุนกำลังอย่างต่อเนื่อง ในบริบทนี้ข่าวเกี่ยวกับการขนส่งยุทโธปกรณ์ปริมาณมาก จึงไม่อาจถูกมองแยกออกจากสถานการณ์ภาคสนามได้ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงวัตถุประสงค์ของการขนส่งดังกล่าว แต่ช่วงเวลาที่ข้อมูลนี้ปรากฏขึ้น ก็สอดคล้องกับช่วงที่ทั้งสองฝ่ายกำลังประเมินบทเรียนจากการปะทะที่ผ่านมา การเสริมศักยภาพด้านอาวุธและเสบียงในช่วงนี้ จึงเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ความสนใจอย่างยิ่ง อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือเรื่องของจิตวิทยาการทหาร การหยุดยิงอาจสร้างภาพลวงตาของความสงบให้กับสาธารณชน แต่ในระดับยุทธศาสตร์ ความสงบชั่วคราวนี้อาจถูกใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบในระยะถัดไป ทั้งในด้านการจัดวางกำลัง การสร้างแรงกดดันทางจิตใจ และการส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังฝ่ายตรงข้ามและประชาคมระหว่างประเทศ การตรึงกำลังอย่างต่อเนื่องของฝ่ายไทย สะท้อนให้เห็นถึงการประเมินสถานการณ์ที่ยังคงระมัดระวังสูง ความพร้อมรบไม่ได้ถูกลดระดับลงตามข้อตกลงหยุดยิง แต่กลับถูกปรับให้เหมาะสมกับความเป็นไปได้หลายรูปแบบ ซึ่งเป็นแนวทางที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่ที่มีประวัติความขัดแย้งยืดเยื้อ ขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามเองก็เผชิญกับข้อจำกัดหลายด้าน ทั้งในเรื่องของกำลังพล เส้นทางการส่งกำลังบำรุง และแรงกดดันจากภายในประเทศ ข้อจำกัดเหล่านี้อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดการมองหาทางเลือกอื่น ไม่ว่าจะเป็นการปรับแผนการจัดหาอาวุธ หรือการพึ่งพากำลังจากภายนอกในบางรูปแบบ ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในข่าวก่อนหน้า เมื่อพิจารณาภาพรวมในระดับภูมิภาค จะเห็นได้ว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะต่อพื้นที่ชายแดนเท่านั้น แต่ยังมีนัยต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค การเคลื่อนไหวใดก็ตามที่อาจถูกตีความว่าเป็นการเตรียมการทางทหาร ย่อมส่งผลต่อการคำนวณของประเทศเพื่อนบ้าน และอาจกระตุ้นให้เกิดการปรับท่าทีด้านความมั่นคงในวงกว้าง ดังนั้นการวิเคราะห์สถานการณ์หลังการหยุดยิง จึงต้องมองให้ไกลกว่าภาพของความสงบชั่วคราว แต่ต้องพิจารณาถึงโครงสร้างของความขัดแย้งที่ยังคงอยู่ ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์ โลจิสติกส์ และจิตวิทยาการทหาร เพราะองค์ประกอบเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดว่าความตึงเครียดจะถูกควบคุมไว้ได้ หรือจะนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งใหม่ในอนาคต และจากการวิเคราะห์ในส่วนนี้ เราจะนำผู้ชมไปต่อยอดความเข้าใจไปยังประเด็นถัดไป ซึ่งจะเจาะลึกถึงข้อจำกัดและแรงกดดันที่แต่ละฝ่ายกำลังเผชิญ และเหตุใดความเสี่ยงของการปะทุระลอกใหม่ จึงยังไม่อาจถูกตัดออกจากสมการของสถานการณ์ปัจจุบัน ข้อจำกัดของแต่ละฝ่าย และความเสี่ยงที่อาจผลักสถานการณ์ไปสู่การเผชิญหน้าอีกครั้ง เมื่อพิจารณาสถานการณ์ในภาพรวมหลังการหยุดยิง จะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างเผชิญกับข้อจำกัดที่แตกต่างกัน แต่ข้อจำกัดเหล่านี้กลับเป็นปัจจัยสำคัญ ที่อาจผลักดันให้ความตึงเครียดยังคงดำรงอยู่ และมีโอกาสปะทุขึ้นอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ ในฝั่งของฝ่ายไทยข้อจำกัดหลักไม่ได้อยู่ที่ขีดความสามารถทางทหารโดยรวม แต่เป็นเรื่องของภูมิประเทศและการกระจายกำลัง แนวชายแดนหลายพื้นที่เป็นป่าภูเขาสูง การเข้าถึงทำได้ยากเส้นทางมีจำกัด และต้องอาศัยการสนับสนุนด้านโลจิสติกอย่างต่อเนื่อง หากไม่สามารถรักษาเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้อย่างมั่นคง การตรึงกำลังในพื้นที่ที่ยึดคืนมา อาจกลายเป็นภาระมากกว่าความได้เปรียบ ขณะเดียวกันฝ่ายไทยยังต้องคำนึงถึงแรงกดดันทางการเมืองและสังคมภายในประเทศ การดำเนินการทางทหารทุกขั้นตอนถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ทั้งในแง่ความสูญเสีย ความชอบธรรม และผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน ข้อจำกัดเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ต้องอาศัยความรอบคอบสูง และไม่สามารถดำเนินการได้อย่างไร้เงื่อนไข ในอีกด้านหนึ่งฝ่ายตรงข้ามเผชิญกับข้อจำกัดที่แตกต่างออกไป โดยเฉพาะในเรื่องศักยภาพทางทหารที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะที่ผ่านมา ความสูญเสียด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รวมถึงปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุงทำให้ความสามารถในการรักษาการรบระยะยาว ถูกตั้งคำถามอย่างจริงจัง ข้อจำกัดเหล่านี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องมองหาทางเลือกอื่น เพื่อชดเชยจุดอ่อนที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปแบบการรบ การใช้ยุทธวิธีที่ไม่สมมาตร หรือการพยายามเสริมศักยภาพ ผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกสะท้อนผ่านข้อมูลข่าวสารก่อนหน้านี้ นอกจากนี้แรงกดดันจากภายในประเทศของฝ่ายตรงข้าม ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่อาจมองข้าม สถานการณ์เศรษฐกิจ ความไม่พอใจของประชาชน และผลกระทบจากความสูญเสียในสนามรบ ล้วนเป็นแรงผลักที่อาจทำให้ผู้นำต้องตัดสินใจในลักษณะที่คาดเดาได้ยาก การรักษาภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยไปกว่าผลลัพธ์ทางทหาร เมื่อข้อจำกัดของทั้งสองฝ่ายมาบรรจบกันจุดเสี่ยงของการเผชิญหน้าครั้งใหม่จึงเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังไม่มีฝ่ายใดสามารถควบคุมได้อย่างเด็ดขาด ความคลุมเครือของเส้นแบ่งอำนาจ การเคลื่อนไหวของกำลังในพื้นที่ทับซ้อน และความไม่ไว้วางใจที่สะสมมาอย่างยาวนาน ล้วนเป็นเชื้อไฟที่อาจถูกจุดขึ้นจากเหตุการณ์เล็กน้อยเพียงครั้งเดียว ในระดับยุทธศาสตร์ การหยุดยิงในลักษณะนี้จึงเปรียบเสมือนการพักหายใจมากกว่าการจบเกมอย่างแท้จริง ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา ทุกสัญญาณถูกตีความ และทุกความผิดพลาด อาจนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงเกินคาด ความเสี่ยงจึงไม่ได้ลดลง แต่กลับเปลี่ยนรูปแบบจากการปะทะโดยตรงไปสู่การเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ผู้ติดตามสถานการณ์ควรให้ความสนใจ ไม่ใช่เพียงว่าจะเกิดการรบขึ้นอีกหรือไม่ แต่คือเงื่อนไขใดที่จะทำให้การเผชิญหน้าครั้งใหม่ กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การเข้าใจข้อจำกัดและแรงกดดันของแต่ละฝ่าย จึงเป็นกุญแจสำคัญในการประเมินทิศทางของสถานการณ์ในระยะต่อไป และจากการวิเคราะห์เชิงลึกในสองส่วนนี้ เราจะนำผู้ชมก้าวออกไปมองภาพกว้างในระดับนานาชาติ เพื่อดูว่าปัจจัยจากภายนอกและสถานการณ์โลกกำลังส่งแรงสะเทือน กลับมายังความตึงเครียดในภูมิภาคนี้อย่างไรต่อไป จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ไล่เรียงมา ทั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ปริมาณมหาศาล การตรึงกำลังตามแนวชายแดนหลังการหยุดยิง และการประเมินข้อจำกัดของแต่ละฝ่าย ภาพรวมที่ปรากฏชัดคือสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาค ยังคงอยู่ในภาวะเปราะบาง และยังไม่อาจสรุปได้ว่าความตึงเครียดได้สิ้นสุดลงอย่างแท้จริง การหยุดยิงในครั้งนี้อาจช่วยลดการสูญเสียในระยะสั้น แต่ยังไม่สามารถลบความไม่ไว้วางใจที่สะสมมายาวนานได้ ทุกการเคลื่อนไหวทางทหาร ทุกข่าวสารเกี่ยวกับการเสริมกำลัง และทุกสัญญาณจากภายนอก ล้วนถูกจับตามอง และตีความอย่างระมัดระวัง เพราะในบริบทของความขัดแย้งที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยากจะควบคุม สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่เพียงความเป็นไปได้ของการปะทะระลอกใหม่ แต่คือความไม่แน่นอนที่แผ่ขยายออกไปในหลายมิติ ทางด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ความเงียบในช่วงเวลานี้จึงไม่อาจถูกมองว่าเป็นความปลอดภัย หากแต่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องอาศัยการติดตามอย่างใกล้ชิดและรอบคอบสำหรับฝ่ายไทย การรักษาความพร้อม และการประเมินสถานการณ์อย่างไม่ประมาทยังคงเป็นสิ่งจำเป็น ขณะเดียวกัน การสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง และการสร้างความเข้าใจกับสังคม ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการปฏิบัติการทางทหาร เพราะความมั่นคงในยุคปัจจุบันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความเชื่อมั่นและความเข้าใจของประชาชนด้วย ในช่วงเวลาต่อจากนี้ สิ่งที่ควรถูกจับตาอย่างใกล้ชิด คือท่าทีของแต่ละฝ่ายต่อการหยุดยิง การเคลื่อนไหวของกำลังในพื้นที่เสี่ยง และสัญญาณใดก็ตาม ที่อาจบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ หากสถานการณ์ยังคงดำเนินไปในลักษณะเช่นนี้ การประเมินล่วงหน้าและการเตรียมรับมืออย่างรอบด้าน จะเป็นปัจจัยสำคัญในการหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็น ก่อนจบรายการในวันนี้เราขอสรุปประเด็นสำคัญอีกครั้งว่า หนึ่ง มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ปริมาณมากในช่วงหลังการหยุดยิง สอง แนวชายแดนยังคงถูกตรึงกำลังอย่างเข้มข้น สาม การหยุดยิงอาจเป็นเพียงช่วงเวลาทางยุทธศาสตร์ สี่ ความเสี่ยงของการเผชิญหน้ายังไม่หมดไป และ ห้า สถานการณ์ทั้งหมดต้องอาศัยการติดตามอย่างต่อเนื่องและรอบคอบ และในช่วงสุดท้ายนี้ ขอเชิญผู้ชมทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ขอให้ช่วยกันแบ่งปันเนื้อหานี้ เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องเข้าถึงผู้คนในวงกว้าง และขอให้ติดตามรายการของเราต่อไป เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศและภูมิภาค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไป